เปลี่ยนสายกีตาร์ง่ายๆด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องเช้อุปกรณ์ะไรมันดุ่งยากต่อไปไปเบิรงน้องกัน,กนเลเดออ่าสเตปที่หนึ่งนะเมนเท้เาอ่าไม้สายออกทั้งหมดหรือจาไม้ประมาณนี้หรือว่าสายทุกเก้านี่ไผ่ที่ว่ายังใช้งานอยู่สามารถอ่าเก็บสายที่ไม่เป็นสมัมพงใช้งานครั้งต่อไปได้เลยเจ้าหรือว่าไผ่ที่ว่าไม่ใช้งานแล้วสามารถตัดทิ้ไมได้เลยสายทุกเก้านี่ สำหรับไขม,มีอุปกรณ์ไม้ใส่สามารถใส่อุปกรณ์ไม้อ,ออกได้นะหรือว่าจะใช้เทคนิคนบ้านๆที่เราใสท่ทั่วไปเนาะไม้ออกอหลังจากเข้าไม้ได้ประมาณหนึ่งแล้วเขาสามารถมือหมุนออกได้เลย,เลยมือนสายออกประมาณนี้เนาะ เฮ็ดข้อเฮ็ดขึ้นกันทุกสายเลยเจ้าไม้กขึ้นกันทุกสายเลยออกแล้วได้ทั้งหมด6กสายเนาะโอเคอ่าสเต็ปที่สองก็เป็นเ้าสี่เอาอันมุดกีตาร์ออกเนาะก็คืออันตัวน้ำดำนี่เนาะ พอสิงัดออกอ่าสำหรับไผ่ที่มีอุปกรณ์นในการงัดมุดหนอกเขาสามารถใช้อุปกรณ์นี้งัดออกได้นาแบบงไงอืมส่เนินสำหรับไผ่ที่แบบบ่มีบ่มีอุปกรณ์นในการงัดเนาเขาสามารถใช้อ่าที่เนาะใช้บ่วงที่แบบมีต่างบ้านเขาจะตะกนเนาะสามารถงัดงัดออกได้นะงัดประมาณนี้างไงบูงเงี้ง เขาก็จะได้มัประมาณนี้จะดึงสายออกทุกสายอ่อสำหรับสายดิสตันตะระเบียนมันก็จะมีตัวเลขบอกนะว่าสายไหนเป็นสายฮกสายห้าสายที่สายมสายสองสายหนึ่งกันบอกแต่ว่าสำหรับสายแดสต์เดียวนี่มันจะเป็นสีบอกว่าสีนี้เป็นสายฮกสีนี้เป็นสายห้าสายที่สายสามสายสองสายหนึ่งกันประมาณนี้สายที่จะมาใช้เมื่อกี้ก็จะเป็นสายเบอร์สิบเนาะเสียงกำลังดีเบอร์นี้ อาจจะลื่นง่ายเลยกับโบนเจ็บนิ้วเนาะถ้ามักเป็นเบอร์สิบเอ็ดสิบสองสายมันจะใหญ่ขึ้นมาได้เลยแค่แต่ห้องเจ็บนิ้วเนาะเวลาลิ้นโดนนะเบอร์สิบคนนิยมใช้หลายสุดในเบอร์นี้สำหรับสายแตดิโอ้เราก็จะเปลี่ยนมาที่เนาะสีทองูทองสีเจอสายแตดิโอ้มันคืเบิ่งแยกอันนึงมันต้องได้มาเทียบสีเถูก่าสีเขียวนี่เป็นสายห้าโบนิวว่าสายซีสินาะต้องได้มานั่งเทียบเบิ่ง ถ้าสำหรับเปลี่ยนสายกิ๊บสันนี่มันจะมีเป็นเบอร์บอกเลยว่า<บ>สายหกเขาจะเป็นเบอร์หกเนาะสายห้าจะเป็นเบอร์ห้าประมาณนี้สำหรับสายแดดอุ้มก็จะมีสีบอกมาตามซองเลยเนาะคือสีนี้ออกทองนงๆเองจะเป็นสายเป็นสายหกเนาะส่วนสีแดงสีแดงจะเป็นสายห้าสีดำมันจะเป็นสายสีสีเขียวที่เป็นสาย 6, ส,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 สามเนา,าเะ สีง,สง,งูเปลนสายสมส่วนสีเงิงนนี่เปนสายนี่มาที่นอนมอยาสำหรับการใส่มดุดขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่มดุดนอกก็คือเขาต้องใส่ตามลองม,นอมันเนอนมีลองใ้ใส่ลงไป หลังจา่เขาเส่สายแล้วต่หน้าก็จะดึงประมาณนี้สำหรับขั้นตอนการใส่สายแล้วก็คือใส่เข้าไปชี้ๆเนาะหลังจากด่งจนสุดเล่นมาให้เหาเทกออกประมาณสองโคดรสองคดนิ้วมือเนาะตัดออกหลังจาก,กตัดออกแล้วก็จงเขาก็จ,ากจะหมุนนะวันนี้เท่ากับจงไว้ปลายนิดนึง แล้วคมไว้เอาดูซิคมไวมันี้แล้วก็หมุนหมุนมันทางนี้เด้อทางไส้จะแตกติดกับติดกันมั้งเจาะงานต่อมากระเมนสายห้าสายห้าเขาก็จะเฮ็ดขึ้นกันเลยเฮ็ดอันเดียวกันแั้วสายหนเนาะ ใส่เข้าไปแล้วจะดึงดึงให้มันวจำจับดึงมาจำจับแท็กออกตับออกประมาณสองข้อสงอสงข้อนิ้วมือเนาะอาจารย์กำหมุนทุกตัวเนาะเอาดิวซี่คมไว้บนนี้เลยก็จงไว้ปลายปลายสายนิดนึงแล้วก็หมุนหม,นมุนไปฝักไส้ใส่ทก ใส่หาใส่4ใส่สาม่มนทีท์คือกันหลอนออย,ยอ,ยยลอสำหรับใส่สามเน สามแม่เฮดคือกับการคล้ายๆกับใส่ยหกส่ยห้าส่ยสี่เนาะหกห้าสี่สามนี่เป็นเทคนิคเดียวกันเด้อเฮ็ดคือคือกันเลยสายมันประมาณนะะี้และกะกาออกประมาณสองนิวนะะ้วเนาะสองนิวนะะงน้วมือก็ตัดออกจงปลายน,นิดนึงแล้วกะหมุนอันนี้หมุนมาพักไส้คือเกาะะ่าเนาะ เอามากก็เมนอ่ะสายสองเนาะสำหรับสายสองสายหนึ่งอีเมนอ่ะเขาจะเห็ดต่ตางจากสเต็ปเก่าเนาะคือเขาจะจงุงเขาจะจุงไว้ประมาณอ่าสามโคนิ้วเนาะเทาจะตัดประมาณสามโคนิ้วจุงไวไ้หลายๆก็ดีส่วนสายสองอีเขาก็จะจุงไว้หล่หน่อยนึง จุงไว้จุงไปไปไไลายไว้ลายๆเนาะแล้วเาก็จะคุมไว้คุมไว้นะครกับหมุนคุมแล้วก็หมุนแล้วฟักไสอ่าอาจจะเป็นมันี้อ่าเรือเรือนะครัตับกิมส่วนอ่าม้อสายหนึ่งเห็ดคล้ายๆกับสายสองกับสายหนึ่งเราจะมาสาธิตหนี่งนะ ที่กะสอบคือจุดายเลยนะขาคุแรก่ลยนะเดี๋ยวไปใส่ดี๋ยวติ๊งพยายามจับสายมาอยู่แต่ลองลองถุงใส่หนึ่ง